เออ ไม่ยอมรับตัวตัวเองว่าตัวเองทำผิด ว่าไปคัดลอกมา เขาบอกไปคัดลอกกับมือ ไปคัดลอกมา เอาใบเสร็จมาสิ ถ้าไปคัดลอกเอาใบเสร็จมา นี่อันเนี้ยเขาไปคัดลอกมาเขามีใบเสร็จ เอฟ ซี เขามีใบเสร็จโชว์ให้เห็น ว่าเขาไปคัดลอกมา เห็นไหม ตอนหลังที่เขาไปคัดลอกนี่แหละเขาก็มีใบเสร็จแล้วก็ทำใบที่หายไปนะครับก็ไปทำมาใบใหม่เป็นสคใบใหม่ แต่ต่อไปถ้ามีอ่า เอกสารสิทธิ์ตัวจริงเขาก็ไม่ต้องใช้แล้วสคก็ยกเลิก ไอ้ใบสคหนึ่งก็ยกเลิกไป แต่คราวนี้มันจะเป็นคุดแดงแล้วเห็นไหมอ่า <laughs> เป็นคุดแดงเป็นไงจบสิจบ อ่ามูลค่ามันก็กระโดดดงเด่งดงเด่งขึ้นมาเลยมูลค่าที่ก็จะกระโดดขึ้นมาเลยเพราะอะไร อ่ามันเป็นคุดแดงแล้ว เห็นไหม หมุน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 เหรออันนี้หมุนไหมไม่หมุนนะ เอฟ ซี นะไม่หมุน อันนี้ชัดเจนอยู่นะคุณมาลี เห็นไหมล่ะมันมันเด่นชัดมากบอกได้เลย เอฟ ซี นะบอกได้เลยว่างานนี้ ยังไงมันก็ มันผิดไปกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ บอกได้เลยแล้วจะมาอ้างนะว่าเอ้ย ทำไมไม่ ทนายเขาทำไมไม่ ไม่อุทธรณ์ล่ะเขาว่าอย่างนั้น เออไม่มาแก้อุทธรณ์ซะหน่อยว่า มันผิดไปก็แก้ให้มัน อ่ะถูกซะสิ เอ้ามันก็ต้องถามทางนู้นว่าเขาจะกล้าจ้างไหมเขาจะจ้างมาแก้ไหมก็เขาไม่จ้าง เออ อะไรเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่แล้ว ประเทศลาวเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณ ที วาย อาร์ เออ ยิงกันใหญ่แล้วเหรอ เป็นเรื่องอะไรนะครับ แอดยังไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวได้ดูนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังดีกว่า <laughs> นะ เออ อันนี้ชัดเจนนะ เอฟ ซี แอดบอกเลยเลยว่าชัดเจนมากคุณอย่าไปบิดเบือนไปทางอื่นเลย นะยอมรับยอมรับก็ยอมรับไปเลยตัวเองผิดพลาดก็ยอมรับไปสินะ แล้วถ้าเกิดไปจนแต้มที่ข้างบนน่ะ เอฟ ซี คราวนี้เราประกาศ ประกาศเต็มๆแล้วจะทำยังไงถามหน่อย เออถ้าประกาศความพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยถ้าขึ้นข้างบนฐานไซฟงแล้วเนี่ย ถ้าเขาเอามาเปิดเผยออกมาเนี่ยคุณจะว่ายังไง เออว่ายังไงตัวเองทำผิดพลาดนะว่ายังไง เห็นไหม มันเป็นการการันตีมาอยู่แล้วว่ามันผิดพลาดมาแต่แรก คุณไม่คุณไม่ขึ้นไปขอซีล็อกมาไม่ขึ้นไปขอคัดสำเนามา เออ ถ้าคุณไปขึ้นมาคุณก็ต้องแสดงใบเสร็จสินะใบเสร็จราคา สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยนะเออแสดงใบเสร็จมา มันก็จบแล้ว คุณไม่แสดง ฮะ อันนั้นก็ถือว่าคุณไม่ได้ไปคัด ง่ายๆ แล้วจะให้เจ้าหน้าที่เขามาเป็นการันตี บอกว่ามันไม่มีหรอกนู่นนั่น ไม่ใส่ใจ เออ เดี๋ยวขึ้นไปคุณจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น ใครที่มาการันตีให้ ใครที่มา อ่า เป็นพยานให้เนี่ย จะโดนนะ คุณจะไปหลอกโกหกเขาได้ยังไง ในเมื่อมันมีจริง ทุกวันนี้มันก็จริงๆ ทุกวันนี้ก็ถือของจริงแล้ว อ่า เห็นไหมล่ะ ในเมื่อคนแรกทำแล้วมันไม่มี คือไม่มีประโยชน์ ให้ไปทำก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย คือได้ ได้ใบสำเนามา ก็เอาสำเนาเนี่ยไปยื่นเลย เอฟ ซี <laughs> ได้มาก็ยื่นเลย ยื่นไปเลย นะ คิดกันแค่นี้เราคิดได้แต่ตรงนี้เท่านั้นเลยว่าคุณได้มาแล้วคุณก็ไปยื่นเลย ได้สำเนามาคุณก็ไปยื่นเลย ได้มาจากเจ้าของเนี่ย คุณก็ไปยื่นเลย คุณไม่ได้ไปทำอะไรอีกเลย ไปยื่น จบไหมจบ เออ เขาก็สแตมป์สิว่ามันไม่น่าเชื่อถือ เพราะมันเป็นใบเก่าไม่มีอะไรสักอย่างนะ โอ้โห แล้วมันใบเก่าคร่ำคร่ามาก เพราะมันนาน หลายสิบปีเกือบร้อยปีแล้วไม่ไปคัดสำเนาใบนี้นะ แผ่นนี้เหลืองเลย แทบจะกรอบเลย <laughs> เออ อ่า พูดง่ายๆว่ากระดาษมันแทบจะหมดสภาพอ่ะ มันการผ่านกาลเวลามันนานกันไป เห็นไหม มันจะเป็นแบบนั้น อะไรที่มันใช่เราก็ต้องบอกว่าใช่สิ เราจะไปพูดโกหกเพื่ออะไร เออ จะไปเถียงทำไม มันไม่มีประโยชน์ เออ คุณจะเถียงไปทำไมในเมื่อตัวเองทำงานผิดพลาด ก็ต้องยอมรับสภาพไปสิ ไม่อายหรอก ไม่อยากไปอายเลย แม่น้อยเดนมาร์กนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เออ ไม่ต้องอายหรอก บอกได้เลย อย่าไปอาย มันไม่อาย น่าอายหรอกผิดพลาด ก็ผิดพลาดได้ คนเราอะนะ ก็ยอมรับซะแค่นั้นเอง ก็ยอมรับไปสิ ว่าฉันทำงานผิดพลาด ฉันขอโทษนะ <laughs> ฮะ อย่าให้เขาจับได้แบบ นะ จับแบบคาหนังคาเขาแบบหลักฐานครบพร้อมแล้วก็ไปให้ อ่า ศาลไดฟงท่านตัดสิน อันนี้มันจะหนัก บอกตรง อันนี้จะหนัก เออ อันนี้จะหนักแน่นอน คุณจะไปขอโทษขอโพยไหว้สวยรวยกระเช้าข้างบนน่ะ ลำบากนะ จะบอกไว้เลย งานนี้ไม่มีชนะ บอกได้เลย นะ ไม่มีชนะ โอกาสชนะไม่มีเลยอ่ะ เหมือนคำว่าชนะไม่มีแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ แอดการ์พูดได้เลย ไม่มีทาง เรื่องนี้นะครับ บอกได้เลย ก็เหมือนกับเรื่องป่านะครับ ป่าหวายนะครับ ในเรื่องนี้เหมือนกัน โอกาสชนะก็ไม่มี แค่นั้นเลย เพราะอะไรนะ ก็มันผิดก็คือผิดนั่นแหละ แหมเขามี พูดง่ายๆนะ เออ หลักฐานนะครับ แล้วก็หลักฐานก็เต็มคาราเบลนะ เออ หลักฐานของใครอ่ะ ของเขาเองทั้งนั้น เออ ชี้แจงอะไรต่างๆอ่ะ หลักฐานก็เขาเองทั้งนั้น มันจะไปผิด มันจะไปไม่ผิดได้ยังไงนะครับ เออ พูดง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คุณลำเจียบนะครับ คุณปินทวนนะครับ นะ คือถ้าไม่ใช่ญาติ พี่น้องคานตามกันมา ผิดเลย นอกเหนือกว่านั้น ผิดเลย สั้นๆ เออ ง่ายๆนะครับ นอกเหนือกว่านั้นผิดเลย ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น นะ เออ เพราะฉะนั้น ยอมรับไปแค่นั้นเองจบแล้ว อย่าไป อย่าไปดื้อ อย่าไป เอ่อ ไปสู้ ยิ่งสู้ยิ่งหนัก เพราะเขาอ้างกฎระเบียบอ้างขึ้นมาเนี่ย กฎหมายของเขาขึ้นมาเนี่ย คุณก็รับไม่ได้แล้ว มันมีกฎหมายของเขาอยู่ เออ มีกฎหมายเขาอยู่ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับ เออ มันก็ผิดอยู่ดี จะไปสู้อ่ะไม่ผิดเหรอ ไม่ ไม่มีทางสู้เลย เห็นไหม แล้วยิ่งแปลงสองนี่ โอ้โห เอฟ ซี นะ น่าจะโอเคหนักอะ หนัก หนัก หนักเพราะอะไร หนักเพราะว่าเขาขาด โอ้ย เขาขาดไอ้บำรุงรักษา ขาด ขาดทำประโยชน์มานานแล้ว เออ นะ มันขาดมานานนะ ซึ่งถามว่าเขาพิสูจน์ได้ไหม ได้สิ เขาดูจากภาพถ่าย เออ ดูจากภาพถ่าย ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ดูจากตรงนั้นนะ เอฟ ซี เออ เห็นไหม ชัดเจนไหม ดูจากตรงนั้น แล้วต่อไปนะครับ ทำยังไงอ่ะ เออ คุณก็แก้ตัวไปสิ อ่า แล้วคุณเข้าไปทำเนี่ย เขาจะเห็นเลยนะ เขาจะเห็นเลย เห็นพาหนะเลยที่เข้าไปทำอ่ะ <laughs> เออ ใน เออ ในภาพอ่ะ มันจะฟ้องเลยว่าทำวันไหนยังไง เห็นไหม แล้วห่างการทำมานานหรือเปล่ายังไง เขาก็เห็นหมด คุณไป คุณไปไอ้นี่ไม่ได้หรอก ไป ไปแก้หรือไปปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่ามันฟ้องด้วยภาพไง เออ ฟ้องด้วยภาพ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณทำอะไรแล้วเนี่ย เขาจะเชื่อ หรือเวลาเราเอาเอกสารไปให้เขาดู หรือเอาภาพเอาคลิปไปให้เขาดูเนี่ย เขาจะเชื่อเราเลย เขาก็ไม่ได้เชื่อเราเลยนะ เขาก็จะเอาไปแนบกับหลักฐานของเขาอีกทีนึง เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียม เขาจะไปไล่ดูทีละเดือน ทีละเดือน ทีละเดือนนะครับ เอ่อ ทีละเดือน ทีละปี ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ มันเห็นอะไรในในพื้นที่ตรงนี้ไหมอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาเทียบเคียงกับของเราที่ส่งเข้าไป อันนี้มันจะเป็นแมทกันนะครับ ไปแมทกัน อันนี้มันจะเป็นหลักฐานที่แน่นชัดนะ เราจะไปกลั่นแกล้งเขาได้ไหม เอาภาพถ่ายที่อื่นไปใส่ได้ไหม ได้สิ เอาไปใส่เลยแต่ก็มันก็ไม่เข้าอยู่ดี เพราะอะไร มันไม่แมทกับภาพถ่ายดาวเทียมไง อ่า มันไม่เข้ากัน คุณก็ไปไปกลั่นแกล้งเขาก็ไม่ได้ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดมันเป็นภาพถ่ายของเราเป็นเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายภาพดาวเทียมลงมาแล้วก็ซูมเข้ามา มันก็จะเห็นว่าทำอะไรกันอยู่ <laughs> อันนั้นมันเป็นเครื่องการันตีแล้ววันเวลามันก็ฟ้องอยู่นะ มันก็มันก็ลงตัวพอดี พอลงตัวพอดีก็ไม่ต้องไปคิดมาก ก็ตัดสินไปเลย ตามภาพเลย จบ ตามนั้นเลย อ่ะ นั่นแหละ ก็เตรียมไปนะครับ มันต้องใช้จ่ายเรื่องเงินทองคิดไว้ได้เลยว่าเยอะแยะมากมาย เออ จากมีกลับกลายเป็นนะ ลดลงมา เออ ขั้นบันไดลงมาเรื่อยๆนะครับ สถานะก็เปลี่ยนไป เออ จากชิวๆนะครับ ก็เริ่มไม่ชิวแล้ว ก็รอแม่แม่ เอฟ ซี นะคอยช่วยเหลือนะครับ คอยดูคอยช่วยเหลือต่อไป แม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะ เอฟ ซี นะ ว่าเขาจะช่วยกันได้ต่อเนื่องหรือไม่ เห็นไหม อ่า นั่นแหละ ตามนั้นเลย เอฟ ซี นะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ <laughs> เถียงจังเลยนะ เออ โดนครับ เออ บอกง่ายๆว่า โดน เรื่องเนี้ย เรื่องสามเหลี่ยมทองคำนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ เอฟ ซี นะ โดนแน่นอน บอกได้เลยว่า ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น คิดอย่างเดียวว่าจะโดนท่าไหนดี จะนอนท่าไหนแค่นั้นเอง เออ จะลงท่าไหน อย่าไปเถียงนะครับ เออ บอกว่าไปคัดมาแล้ว เออ แล้วก็ที่หนักๆคือเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นการันตีนะครับ เป็นสักขีพยาน ยืนยันได้เลยว่าไม่มี เอาแล้วที่เขาไปทำมาล่ะ เออ แล้วทำไมมันได้อะ <laughs> ฮะ แปลกไหม มันน่าตลกไหม ที่เขาไปทำมาทำไมมันทำได้วะ เขาไปคัดมาทำไมคัดได้ แล้วเราจะว่าเราโกหกก็ไม่ใช่อะ เพราะมันมีหลักฐานยืนยันก็คืออะไรอะ ใบเสร็จรับเงินไง เออ ไอ้ยี่สิบบาท ใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันการันตีได้ว่าคุณไปคัดมา มันก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีได้อะ ไม่ต้องไปดูสคเลย ไม่ต้องดู เออ ดูแค่ใบเสร็จนี่เราก็รู้แล้วว่าใช่ อ่า เห็นไหม เออ แล้วก็ที่แน่ๆ เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ นะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เพื่อมาทำการรังวัดให้ มาพร้อมกัน สี่ห้าหน่วยงานนะครับมาพร้อมเพรียงกัน เออเขานัดหมายนัด นัดร่วม มาดู ว่า จะทำการรังวัดนะที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ เออมาพร้อมเพรียงกัน ถ้ามีข้อใดที่มันเป็นอ่าไม่ถูกต้องหรือยังไงคุณก็คัดค้านได้ทันที คัดค้านได้เลย อ่า ใช่ไหมแต่นี่ไม่มีครับไม่มีเสียงคัดค้านเลย วันนั้นผ่านไปแบบ smooth มาก ผ่านไปแบบ ไร้นะครับซึ่งปัญหา ไม่จะเป็นที่ข้างๆนี่ก็ไม่ได้มีปัญหานะชาวบ้านก็ไม่มีปัญหากันนะครับ อ่าติดริมห้วยเหรอเทศบาลก็บอกไม่มีปัญหาโนพแพร่ม เอ่อไปติดถนนเหรอ กรมทางหลวงก็บอกก็ไม่มีเหมือนกัน อ่าเห็นไหม แล้วไปที่ป่าไม้ก็มันไม่มีป่านะแต่เขาก็มานะ <laughs> เออ แล้วไหนล่ะ ใครที่ไปการันตียืนยันว่า ว่ามันเป็นป่า เออไปการันตียืนยันว่าเป็นป่าไหนอ่ะ เออถ้าไปการันตีว่าเป็นป่าเขาต้องขัดแย้งดิเฮ้ยมึงอย่าเอา เอาหมุดมาปักนะเว้ยนี่มันที่ป่า เอออย่า เขาต้องเล่นป่าไม้ไปโดยเอ้ยเขาต้องเล่นที่ดินไปทันทีเลยว่าเอามาหมุดมาปักทำไม ในพี่ป่าเอามาปักทำไม วันนั้นน่ะเขาก็เห็น วันนั้นที่เขามาจอดรถอยู่ดูข้างบนน่ะเขาก็เห็น หมุดนะครับ ถามหน่อยว่าเอาหมุดไปปักในป่าได้ไหมถามแค่นี้ เอาหมุดตรงนั้นอ่ะแท่งปูนเอาไปปักในป่าได้ไหมไม่ได้ ในป่าไม่มีไม่มีหมุด ไม่มีหมุดแบบนี้ในป่าไม่มีแอดก้าฟันธงในการันตีได้เลยว่ามันไม่มีหมุดแน่นอน นะมันเป็นอาณาเขตก็คือเขาอาจจะ เอาอะไรมาปักอ่ะ เอ่อน่าจะเป็นสังกะสีนะครับเอามาแปะกับต้นไม้แล้วก็ตีตะปูติดเอาไว้แล้วก็เขียนบอกอาณาเขตของป่าสงวน หรือว่าป่าชุมชนอะไรก็ว่าไปเพราะว่าแอดเห็นอยู่ที่ฝั่งนี้ที่เขาไอ้ ทางป่าไม้เข้ามาติดไว้ เออเอามาติดเขาบอกเขตป่าชุมชนเขาว่างั้นแล้วก็มาแปะกับต้นต้นไม้อะ แล้วอาจจะไปพ่นสีแดงไว้กับต้นไม้ก็ได้ หรือก็เขาจะมีไอ้นี่แหละสังกะสีเป็นแผ่นเล็กๆอ่ะ เอามาตีอ้อมไว้แล้วก็เขียนติดว่านี่อาณาเขตของป่าสงวนอาณาเขตป่าชุมชนเขาจะเขียนไว้แบบนี้ มันไม่มีหมุดเลยหมุดแบบนี้ที่เขาไปปักเนี่ยไม่มี รับรองได้ในอาณาเขตระหว่าง ที่ ที่ชาวบ้านกับกับป่าเนี่ยไม่มีเลย เออไม่มีไม่มีหมุดไอ้พวกนี้เลยหมุดกลมๆเลยไม่มีเลยมีแต่ที่นี่เนี่ย เออมีแต่ที่นี่เท่านั้น เห็นไหม เออแล้วจะไปปักในป่าสงวนได้ไงถามหน่อยเขาเขาจะให้ไหมถามหน่อยเนี่ย เออที่ดินก็จะไปปักได้ไหมไม่ได้ เขาปักก็ขัดแย้งตีกันแน่นอนเลยวันนั้นน่ะด่ากันแน่นอน <laughs> อะแล้วใครที่ไปเป็นสักขีพยานให้อะคนไหนอะ เออคนไหนที่ป่าเนี่ยนะไอ้ที่ที่ดินอ่ะคนไหน อ่าที่ดินบอกมายืนยันว่าไม่มีไม่มีที่ดินเขาจะมาทำให้ทำไม ก็ที่ดินนะเขามาวัดให้มาทำให้ก็ที่ดินนะไอ้ตรงสามเหลี่ยม ที่ดินนะเขามาส่องกล้องให้ ไม่เห็นเขาว่ายังไงเขาก็ส่องกล้องให้ดีเลยล่ะ <laughs> คนไหน หรือคนละคนนะคนไหนกันแน่ โอ้โหพูดแค่นี้ตรรกะแค่นี้มันก็จบแล้ว เอฟ ซี เออตรรกะแค่นี้ คิดแค่นี้ก็พอแล้วอันนี้คือความเป็นจริงนะครับ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันขัดแย้งไหม เขาบอกว่าที่ดินเขาไปพูดบอกว่ามันไม่มี อ้าวไม่มีเขาจะมาปักหมุดเขาจะมาออกเอกสารสิทธิ์ทำไม ถูกไหม เออเขาก็ต้องขัดแย้งดิเฮ้ยนี่มันไม่มีนะคุณจะมาปักได้ยังไงเขาต้องขัดแย้งสิ เออถ้ามันไม่มีสคเขาจะมาปักทำไมถูกไหม เอาง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องไปคิดไปไกลอื่นไม่ต้องคิดซับซ้อนไม่ต้องรู้กฎหมายก็ มันก็คุยได้แล้วตรงนี้ ก็เขามาปักได้ทำไมเขามาปักได้อะเพราะอะไร แล้วป่าเขาก็ไม่พูดอะไรสักคำเขาก็ยืนหัวโดอยู่ ไม่พูดอะไรเลย ถ้างั้นเขาต้องขัดแย้งดิเฮ้ยมึงมาปักกูทำไม ที่ดินออกไป <laughs> นะเหมือนแต่ก่อนที่เขาทะเลาะกันอ่ะ อ่าที่ดินกับป่าสงวนด่ากันทะเลาะกันเพราะอะไร ก็ป่าสงวนเขาบอกมึงเอา เอาหมุดมาปักในที่ของกูทำไม มาปักไม่ได้ ใครใครให้ออกคำสั่งใครเป็นคนเซ็นมา มาออกโฉนดได้ไงมันไม่ใช่ เห็นไหม โดนกระนาวเลยที่ปากช่องแถวๆนั้นแหละ ที่มันเป็นข่าวล่าสุดเนี่ยข่าวดังๆเลยล่ะ เออไปปักอยู่บนเขาบนข้างบนตีนเขานู่นเนี่ยโดนไปหมดน่ะ เขาบอกว่าเขาเล็งดูแล้วนะมันมีมันมีภาพถ่ายดาวเทียมใช่ไหมล่ะมันมีภาพถ่ายบอกอยู่แล้วมันครอบคลุมตรงไหนยังไงอ่าเป็นที่ทำมาหากินก็ที่ทำมาหากินที่ทำมาหากินคุณก็ไปทำไม่ได้คุณจะออกโฉนดได้ยังไง มันเป็นอะไรนะ ไอ้ทพทห้าหรือมันเป็นไอ้สปกก็ไม่แน่ใจอ่ะตรงนั้นอ่ะ เออเขาไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็ไปปักหมุดไม่ได้ด้วยสปกก็ปักหมุดไม่ได้ มันไม่มีหมุดแบบนี้ไปปัก ตายตายตายนะครับ ให้กำลังใจ ให้ค่านะครับขอบคุณมากครับผมตายแบบนี้นะทำงานแบบนี้ตายมากเลย เออถ้าใครไม่รู้ก็นะ เถียงคอเป็นเอ็นหัวเป็นน็อตเลย <laughs> เถียงหน้าดู คือพาดพิงไปถึงใครคนนั้นก็จะโดน เอฟ ซี บอกได้เลยพาดพิงไปถึงใครคนนั้นก็โดนด้วย เรื่องนี้นะโดนแน่ๆ คุณหาว่า อ่าที่ดินเขา มาเป็นสักขีพยานให้เขาว่างั้นเออมาเป็น พยานให้ว่าไม่มีไม่มีเอกสารสิทธิ์ในตรงนี้เลย แต่ก็ที่ดินอีกนั่นแหละมาปักให้ <laughs> เอ๊ะเอามาคนละกลุ่มหรือเปล่าเนี่ยที่ดินเนี่ยเออคนละกลุ่มหรือเปล่าเออทำไมเขามาปักให้วะที่สามเหลี่ยมทองคำนะไม่ใช่ที่อื่น เออถ้าที่นี้เราก็ยังเข้าใจว่าเออเขาน่าจะมีสคใช่ไหมแต่ตรงสามเหลี่ยมสิ ทำไมเขาไม่ปักล่ะก็มันไหนบอกเป็นป่าไม่ใช่หรือ ฮะ <laughs> ดูตรงนี้ถ้าไม่แน่ใจคุณก็ไปถอนออกซะนะเออไปถอนสิถ้าคุณไม่มั่นใจเฮ้ยแม่งปลอมเนี่ยคุณก็ไปฟ้องร้องเขาสิ เออว่าคุณมาปักได้ยังไงมันเป็นของป่า เพราะศาลท่านตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นป่า เออ เออคุณไปฟ้องร้องสินะเพราะมันเป็นป่าคุณไปฟ้องเขาสิ เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ที่คุณไปบอกว่าไอ้ตมงตมเนี่ยไม่เห็นก็ดำเนินการตรงไหนเลยนี่มันผ่านไปเป็นเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย เออไม่เห็นเขาดำเนินการเลยคุณก็ไป กระเซ้าสิตอนนี้อย่าลืมว่า มัน คือทาง พฤตินัยเนี่ย นะครับมันเป็น มันเป็นสคไปแล้วเออมันเป็นใบจริงไปแล้วอ่ะตอนนี้ เอฟ ซี มันมีใบจริงไปแล้ว เออแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะใช่เป็นป่าอยู่ ตอนนั้นเพราะว่าเข้าใจนะในการเข้าใจผิด แอดพูดต้องพูดอย่างนี้นะคำว่าเข้าใจผิดดีกว่า เออเข้าใจผิดคิดว่าเป็นป่า แต่มันไม่ใช่ป่านะครับมันไม่ใช่ แค่ตรรกะมันก็ไม่ได้แล้ว เอฟ ซี ตรรกะอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าบริเวณอื่นบริเวณรอบๆอ่ะ ของคำว่าป่าเนี่ยมันมีแต่ที่ชาวบ้านเขามันจะมีทำไมที่ กระผีกเท่าขี้หมาเนี่ย เขาจะเหลือไว้เพื่ออะไร เวลาเขาทำเขาก็ยึดไปหมดสิ เออ แอดไม่เคยเชื่อหรอกนะครับไอคนที่อยู่ไกลๆมันยิ่งพูดไปทั่ว เราดูจากความเป็นจริงดีกว่า อืม เนาะดูจากความเป็นจริง เป็นจริงณปัจจุบันก็คือเขาปักหมุดเข้าไปแล้วในสามเหลี่ยมทองคำนะปักไว้เรียบร้อยแล้ว แม่นอกไส้ก็เอา จ้างคนมาถ่ายรูป พันหนึ่งน่ะ เอาหมุดไปโชว์เห็นไหม มันไปจ้างเขาถ่าย <laughs> เพื่ออะไรเพื่อต้องการรู้ว่ามันหมุดมันคืออะไร เออมันเป็นมหาดไทยหรือมาอะ หรือมหอนะครับเออนะ เขาบอกแล้วนะครับ มันเป็นมหอ เออ แต่นี่มันบอกมอทอนะ เขามีเป็นตะกร้าเลยอยู่ที่ศาลน่ะอยู่ที่ไอ้ที่ดินหรือไงเนี่ย เออ มันมีอยู่กรมที่ดินน่ะ เออ เป็นมหอนะครับ มันไม่เกี่ยวหรอก แต่ที่เกี่ยวที่สุดๆก็คือว่าเขามาปักนั่นก็คือ อ่า มันไม่ใช่ป่าแล้วกัน เพราะป่าไม่มีหมุดแบบนี้ แอดกล้าพูดเลยเลย มันไม่มีหมุด ป่าอาจจะมี อาจจะมีเสาอะนะ อาจจะมีอาณาเขตของเสาไม้ เป็นเสาไม้อะไรประมาณนี้มากกว่า แล้วก็พ่น พ่นแดงๆไว้ เอ่อ พ่นเป็นสีแดงไว้อะไรอย่างนี้ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เออ แอดไม่รู้นะ แต่ที่แถวเนี้ยเขาจะตอกกับไอ้ต้นไม้ไว้เลย อ่า เป็นสังกะสีตอกต้นไม้แล้วก็เขาจะพ่นเป็นเขียนไว้ว่าอาณาเขตของป่าชุมชนก็คือให้ชาวบ้านใช้ได้เลย คุณจะไปหาเห็ดหา อ่า หาผักหวานหาอะไรก็แล้วแต่ในนี้มันหาได้หมดอยู่แล้ว แต่ห้ามไปตัดต้นไม้แค่นั้นเอง เออ เอาคือว่าใช้ป่าได้ทุกคนในชาวบ้าน ตามนั้นเลย เห็นไหมชัดเจนไหม เถียงกันจังนะครับ ไอ้คนที่ไม่เคยอยู่ในพื้นที่แต่เถียงกับคนพื้นที่ล่ะ เอฟ ซี มันใช่ที่ไหนล่ะ <laughs> เออ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่เถียงอยู่ โอ้โห เถียงคำไม่ตกกำแพง อุ้ยตาย เออ สุดท้ายเดี๋ยวก็แพ้ สู้ไปเหอะ เดี๋ยวคนที่โดนพาดพิงถึงจะโดนไปด้วยนะ คนที่กล่าวอ้าง บอกเจ้าหน้าที่จะไปเป็นพยาน เจ้าหน้าที่ไปเป็นพยานให้ ใช่ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละ นั่นเลยนะ ชัดเจน เขาก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่นั่นแหละ อืม ใครจะไปใช้ก็ได้ ใครใครไปทำหาหอยหาปูหาปลาอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีนะ คุณใช้ได้เลย ที่ตรงนั้น แต่อย่าไปทำลาย เอ่อ ทรัพยากรของเขานะ เนี่ย ชัดเจนนะ อันเนี้ยก็แปลกใจ เอฟ ซี นะ อืม ว่าทำไมในผืนป่าทำไมเขาปักหมุดเข้าไปได้นะ เอฟ ซี ข้องใจไหมล่ะ <laughs> เออ ทำไม ทำไม อ่า ที่ดินน่ะเขามาปักให้อะ เออ ถ้าไม่มีเขาจะมาปักไหมถามหน่อย มันไม่ปัก แล้วป่าไม้ก็ยืนมือไพล่หลังอยู่ มองดูอยู่นะ ถ้ามันเป็นป่าเนี่ย นะ ก็จะมีปัญหากันแน่นอน ระหว่างป่ากับกรมที่ดินเนี่ย นะ เขามีปัญหากันแน่ เพราะเขาเคยมีปัญหากันมาแล้ว เออ เพราะอยู่ๆก็ที่ดินก็ดันเอาหมุดไปปักในป่า เขาก็จะถามว่าใครเป็นคนเซ็นอนุมัติมา มาคุยกันหน่อยดิ อะเป็นหัวหน้าคนไหนยังไง คุณมาออกเอกสารนี้ได้ไง เพราะว่าระดับต้องระดับจริงๆนะ ถึงจะเซ็น ถึงจะเซ็นให้เขามาปักหมุดได้เนี่ย คุณต้องเป็นระดับ เอ่อ ระดับไหนนะ เออ มันดันทุลังนะ พูดใช่ไหมคุณวันเพ็ญ ก็นั่นน่ะสิ ตอนนี้มันก็เถียงอยู่นั่นแหละ เถียง โอ้โหนะ หน้าดำหน้าแดง เออ <laughs> คือมันตรรกะดูเหมือนจะดูเหมือนจะเก่งนะ แต่ก็ไม่เก่งนะ เอฟ ซี นะ เออ ตรรกะไม่ได้ไง เอฟ ซี ตรรกะมันไม่ได้ เออ ตรรกะไม่ได้เลย นะ มันชัดเจนอยู่แล้ว